สวัสดีครับทุกคน มีมีดฝากขายมา 2 เล่มนะครับ ตามในคลิปนะครับ แต่ว่าผมจะรีวิวทีละเล่มนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ ครบทุก เรียกครบทุกอะไร ครบทุก สัดส่วนเนาะ จะได้ไม่มีอะไรหลุดนะครับ เอาเล่มนี้ก่อนนะครับผม ช่างวัดเมืองย่านะครับ ด้าม คือพอเปิดปุ๊บดูด้ามก่อนเลย ด้ามสวยนะครับ นี่นะมีรับตาในสินค้าเนี่ยเขาเรียกว่าตาสินค้ารับประกันนะครับผม มีปัญหาใช้งานไป หมดคมไม่สวยทื่อด้ามหลุด สมมติส่งให้ช่างสปาได้นะครับผม ช่างวัดก็ รับผิดชอบดูแลดีแน่นอนนะครับผม งานช่างวัดก็ตอนนี้ส่งนอกนะครับ ส่งออก อเมริกานะครับ มีเห็นออกไปหลายล็อตแล้วนะ มีคนซื้อไปขายทำตลาดให้ที่นู่นนะครับ ก็เป็นสินค้าไทยนะ อบชุบโรงงานมาตรฐานนะครับ มี ใบ ในการอบชุบบอกว่าค่าความแข็งที่ทำการทดสอบหลังการอบชุบเนี่ยเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณ ผมว่าเดานะเล่มนี้น่าจะประมาณ 58-59 HRC นะครับ เป็นมีดใหม่ไม่เคยใช้งานนะ เหล็กนะครับ K110 Bohler อันนี้ไงเขียน 59 HRC ก็โอเค คือเหล็กเบอร์เนี้ยนะครับ ถ้าเป็นมีด EDC ไซส์เล็กๆเนี่ยมันไปได้ 61 62 60 61 HRC นะ แต่พอมาเป็นมีดใหญ่เนี่ยนะครับ ช่างเขาลด เขาเรียกว่าลดความแข็งลงมาเพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ พอเพิ่มความเหนียวเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของใช้งานที่หนักขึ้น มีดยิ่งเหนียว จะใช้งานได้หนักขึ้นนะครับ หนักขึ้นเนี่ยเวลาเราฟัน ลองคิดดูนะ ถ้ามีดแข็งมากๆนะ เวลาเพื่อนๆฟันนะ แล้วไปเจอของที่แข็งเนี่ย บางทีมีจังหวะเราบิดข้อมือนะครับผม หรือแทงแล้วก็งัดเนี่ย ถ้าแข็งมากๆมันจะหักนะครับ หักเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของมีดที่เหมาะสมก็คือต้องมีความเหนียวที่เหมาะสมในเหล็กเบอร์นั้นๆ ในทรงของมีดนั้นๆด้วยนะครับ ในการใช้งานด้วยแข็งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ผมพูดโดยละเอียดไว้แล้วเรื่องความแข็งความเหนียวการต้านสนิมคุณสมบัติของมีดนะครับอ่ะก็อบชุบโรงงานมาตรฐานแน่นอน นะครับ เดี๋ยวดูความยาวกันก่อน ใบกี่นิ้วนะครับ ก็ประมาณ 7 นิ้วครึ่งเนาะเป็นไซส์มินิแคมป์นะครับผมยังไม่ได้บอกราคานะ ความกว้างก็ประมาณ เกือบ 2 นิ้วนะ หายไป 2 หุ่นครึ่งนะครับ ตีซะนิ้ว ครึ่งนะครับ กว่าๆเนาะกว่าๆด้วยนะครับ ก็ จริงๆทรงก็คือคล้ายๆกับควานช้างของ KIM เลยนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ผมพยายามดูว่ามันมีร่องรอยการใช้งานไหมโอเคไม่มีนะครับ ความยาวด้าม เจ้าของซื้อมาน่าจะนานแล้วนะผมว่านะ5 นิ้วครึ่งน่าจะเก็บไว้ระดับหนึ่งเพราะว่าไอ้ทองเหลืองตรงนี้มันก็เริ่มมีความดำแล้วต้องเอาไปขัดนะครับ จริงมันก็ไม่ได้ดำอะไรมากมายนะถูๆแบบนี้ก็ขาวแล้วนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะดำนิดๆนะครับธรรมดานะขัดได้นะครับผมแต่ผมไม่ได้ขัดไปให้เนาะนะครับ ด้ามสวยนะครับ ความกว้างความยาวความหนาอ่ะมาดู Bohler ตัวนี้หนาเท่าไหร่ K110 5 มิลสวยงามนะครับ 4.98 5 มิลนะครับผมที่ปลาย 4 ก็คือจริงๆแล้วจะทำเป็นแบบ ความหนาเท่ากันหมดแล้วตรงนี้ที่ต้องปาดคมมันก็เลยบางลงไปนะครับแต่โดยตรงนี้ก็ตีสักประมาณ5 มิลนะครับเป็นแบบคม V นะครับผม ลงมาแต่ว่าส่วนตรงคมเนี่ยยังหนาอยู่นะอันนี้เปื้อนตรงนี้นะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำความสะอาดเนาะ คมหนาเท่าไหร่ 1.8 1.7 นะครับก็ถือว่าหนานะครับ น้ำหนักของมีดเดี๋ยวนะค่อยดูงานซองก่อน งานซองก็ งานซองช่างวัดเนี่ยสบายใจได้แน่นอนนะครับซองไข่เด็กสินค้าเนี่ย ไม่ใช่สินค้า ตัววัสดุอุปกรณ์นะครับแกก็ซื้อมาจากอเมริกานำเข้ามานะ ที่แกโฆษณานะที่แกลงในเพจแกผมก็ดูจากในเพจแกนะครับผม พูดตามข้อมูลที่ช่างให้เลยนะครับผม เพื่อนๆดูสังเกตหมุดตาไก่ตรงนี้นะ ของที่ผมเคยทำกับของของช่างวัดเนี่ยต่างกันคนละโลกเลยนะอันนี้จะหนามากนะครับของผมเนี่ยที่สั่งมาจากจีนเนี่ย ตัวไม่กี่บาทเนี่ยนะครับก็คุณภาพต่างกันนะครับอันนี้ก็คือของดีแหละ นะครับ จะดูว่างานซองแน่นหนาไหมต้องเช็ดมีดหน่อยเพราะเดี๋ยวมีดเปื้อนไอ้ขาวๆตรงนี้มันเป็นผงออกไซด์นะผมจะเอามาลับมีด นะครับ แน่นนะทุกคนนะ ก็ ตรงนี้เป็น ก็โอเคหมุนได้นะครับปรับได้ จะห้อย จะ เหน็บเอวแบบไหนนะครับได้นะก็ รับรองนะครับรับรองได้คือถ้าซื้อไปเนี่ยมีปัญหาเนี่ย ตาสินค้าอันนี้เป็นตัวรับประกันนะครับโอเคน้ำหนัก350 กรัมนะครับถ้ารวมซองอันนี้โดนอันนี้ป่ะโอเค ถ้ารวมซองด้วยก็465 กรัมนะครับ หนักไหมผมว่าก็ไม่หนักมากนะกลางๆนะครับผม ไม่ถึงโลเป็นมินิแคมป์เหล็กเบอร์นี้ก็อยู่ในตระกูลเดียวกับ D2 นะครับผม D2 เนี่ย D2 แน่ๆแท้ๆนะครับส่วน ไม่เอาดีกว่าจะเป็นการโจมตีนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรามั่นใจสินค้าตัวไหนเราก็ซื้อสินค้าตัวนู้นเนาะดูคมที่เป็นยังไงนะครับ กิฟเลยไม่สะดุดเลยนะ เผื่อจะดีขึ้นขอลอง กับหนังนะครับไม่มีอะไรนะแต่ผมว่าช่างวัดน่าจะเก็บมาแล้วล่ะ เบาๆนะครับผมไม่ได้หนักนะ ฝั่งนี้จะเป็นหนังหยาบนะครับ นี่หนังละเอียด ผมทาผงออกไซด์ไว้นะครับผม มันก็จะคล้ายๆกับเป็น หินลับมีด ผมจะให้มันจบในประมาณนี้แหละ8นาทีกำลังดีกำลังสวยนานๆเกินก็ไม่ค่อยมีคนดูแล้วก็บอกบ่นด้วยว่านานเกิน เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เล่มละประมาณ8นาทีประมาณนี้นะครับผมที่ใบตรงนี้มี จุดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะเกิดจากกระบวนการผลิตนะครับ อ๋อยังไม่ได้บอกราคาเลยเล่มนี้มือหนึ่งนะครับ 4,800 บาทรวมซองนะครับผม ซองเนี่ยก็น่าจะประมาณ800เฉพาะตัวมีดเนี่ยก็น่าจะประมาณ 4,000 นะครับ คลิปเลยนะทุกคนนะ ถามว่าแพงไหม ก็ ด้วยคุณภาพของเหล็กนะครับที่เทียบเท่า D2 นะอบชุบโรงงานมาตรฐานแน่นอนเชื่อถือมั่นใจแล้วก็การรับประกันจากช่างนะครับมีปัญหา รับประกันตลอดอายุของมีดนะครับใช้งานแบบถูกประเภทนะครับช่างบอกว่ารับประกันตลอดอายุของมีดเปลี่ยนมือแต่ยังเป็นยี่ห้อของช่างอยู่ก็รับประกันนะครับสาเหตุของราคาก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อ 4,800 บาทเสนอขาย 4,300 บาทลดไป 500 บาทก่อนนะครับต่อรองราคาได้เพื่อนๆก็ทักมานะเจ้าของเขาฝากขายนะครับต่อรองราคาได้ก็น่าจะไม่เยอะนะนิดหน่อยแต่ก็พอได้ครับพอได้ลองต่อรองมานะครับก็ถือว่าโอเคเป็นมีดใหม่ไม่เคยใช้งานนะครับ เป็นมีดฝากขายลดไป500 บาทนะแจ้งราคาแล้วนะครับ ทำหน้าปก ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผมงานช่างวัดก็สวยเนียน กึ่งกลางเป๊ะ นะครับ รับรองได้ คือที่กล้ารับรองเพราะว่าผมเคยส่งมีดไปให้ช่างวัดแก้มีดคนอื่นนะครับแล้วก็ทำซองทำด้ามทำอะไรเงี้ยครับงานช่างวัดละเอียดไม่ใช่สักแต่ว่าทำนะดูให้ด้วยนะครับว่าของมาจากช่างคนอื่นเป็นยังไงช่างวัดก็แก้ให้นะครับก็ต้องชื่นชม ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ